กรมการศาสนาได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวัคคหายุสมธรรมนะคะถวายพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถนะคะในวันที่13กรกฎาคมคือวันนี้ด้วยค่ะโดยทางด้านของอธิบดีกรมการศาสนานายชัยพลสุขเอี่ยมนะคะท่านก็บอกว่าได้ร่วมกับวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามค่ะร่วมกันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวัคคหายุสมธรรม เฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนรีนาถเนื่องจากว่าเป็นในวันโอกาสคล้ายวันประสูติ13กรกฎาคมค่ะในเวลา 15 นาฬิกาที่พระวิหารหลวงนะคะเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งด้านสังคมสงเคราะห์และก็การสาธารณสุขด้วยนะคะในการที่จะบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการดำเนินโครงการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและพระกรณียกิจด้านพุทธศาสนาได้เสด็จไปในการบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกรมการศาสนาเองก็ได้ร่วมกับวัดในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคค่ะจัดพิธีเจริญนวัคคหายุสมธรรมวัดต่างๆนะคะถวายพระกุศลในโอกาสสำคัญนี้ด้วยค่ะพร้อมกับส่งเสริมให้ประชาชนนั้นได้น้อมนำหลักธรรมมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตรวมถึงการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และการประกอบศาสนพิธีของแต่ละศาสนาเพื่อถวายพระกุศลให้ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของพสกนิกรสืบไปค่ะ